ตลาดเกมพกพาก็ระอุเลยทีเดียวนะครับ เมื่อ Asus Rog Ally ที่มาด้วย Z วัน Extreme APU ตัวแรงจาก AMD นะครับ กับการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ และเท่าที่ดูเกมเมอร์หลายๆ คนในบ้านเรานะครับ ก็เสียงแตกพอควรนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเอง จากตัวคลิปล่าสุดที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ บ้างก็ชอบ บ้างก็มองว่าไม่โดน มันก็เป็นปกตินะครับ แต่ส่วนมากก็เหมือนจะโดนใจมากกว่าไม่ชอบนะครับ คราวนี้ก็มาลองดูในมุมมองของ aconztv กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ผมจะมองว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่น่าจะได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft โดยเฉพาะในด้านรูปแบบของการ
Frames per second, that means your game looks sharper with smoother motion.
บริการในการเล่น เกมมากกว่าเครื่อง เล่นเกมพกพา ตัวอื่นหรือเปล่า
We call it zero gravity because it's designed to be used in any orientation.
เพราะก็จะเห็นนะ ครับว่าการทำการ ตลาด ตั้งแต่ในการเปิดตัวเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานั้นจะบอกว่าดีลในการใส่ตัวลูกเล่นหรือการสมัครสมาชิกตัวระบบ
The R O G Ally can do it all with no dropping performance. With performance like this, you can game anywhere, anywhere.
Game Pass มาให้แบบฟรีๆกับคนที่ซื้อ
When you are playing solo, you are giving yourself some me time with the latest story-driven single-player triple A games.
Asus R O G Ally ก็จะได้ตัวระบบการเล่นเกมตัว Game Pass นี้ ไปเล่นกัน แบบฟรีๆ
Connect the Ally to your T V and monitors.
ถึงระดับ หนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากเข้า
Grab a couple of controllers if you have got a party.
เงื่อนไขกับการสมัคร สมาชิกของ R O G Passport ด้วยแล้ว
Park your Ally at your desk
มันก็ทำให้คิด ได้เลยนะครับว่า Asus กับทาง
and enjoy the power of NVIDIA GeForce
Microsoft นั้นก็น่าจะเป็น
R T X forty ninety laptop G P U.
พันธมิตรที่ดี ต่อกันแน่นอนนะครับและถ้าหากต่อ
Top-tier performance
ไปในอนาคตทาง
with extra ports,
Microsoft จะมีการ
keyboard, mouse,
ทดสอบตัวซอฟต์แวร์ใหม่ๆที่เป็นตัว
Ethernet, and more. We meticulously honed each component of the body
เวอร์ชันทดสอบหรือเบต้า นั้น ทางเครื่องเล่นเกม Asus R O G Ally นั้นก็อาจจะได้
for a comfortable ergonomic feel
อานิสงส์ในการใช้งานก่อนใคร
that didn't sacrifice performance or portability.
ด้วยนะครับ ที่เราก็คาดกันว่า
So everything is within easy reach and feels familiar to gamers.
ตัว Windows เวอร์ชัน Gaming นะครับ ที่ทาง Microsoft น่าจะกำลัง
It's important that a handheld device rests comfortably in your hands,
ซุ่มพัฒนาอยู่ เพื่อที่จะออกมารองรับ กับการใช้งานกับอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมพกพา
so you can play for hours.
ที่จะตามทยอยออกมาเป็นอีกขโยง
You provides two extra pedals at the rear of the device.
นะครับ หลังจาก ที่ Asus R O G Ally ออกวางจำหน่ายใน
Finally, it was important to us that the Ally was lightweight.
เดือนหน้านะครับ และก็เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพก พาตัวนี้แหละนะครับของ
After all, you want to carry it with you everywhere you go.
Asus ก็น่าจะเป็นตัว แบรนด์แรกๆ ที่ ถูกหยิบยกมาจากทาง Microsoft
The Armoury Crate S E, we want to give you one place for all your games.
Windows ที่เป็นเวอร์ชัน Gaming
You can remap buttons game by game
มันก็ น่าจะเกิดขึ้นได้เช่น กัน
to create truly customized experience that you
และอีกข้อนะครับ ถ้า หากใครที่เป็นสาย custom หรือ
Thanks to Windows eleven,
สายที่เน้นความ คุ้มค่า
you can do anything
ก็คงจะมองเครื่องเล่นเกมพกพา Asus R O G Ally ตัว
game, stream, or even work from your one ultra-portable device.
นี้ มากกว่าเครื่องเล่นเกมพก พาตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
And with Microsoft's built-in security features,
Steam Deck ก็ได้ นั่นก็เพราะว่าตัวขุมพลัง
you are protected against all sorts of cyber threats.
เอ พี ยู ตัวแรงตัวใหม่ซิงๆจาก AMD
Incredible performance,
ที่ทาง Asus ได้หยิบมาใส่นั้น
quiet operation,
ก็เรียกว่ามัน
a huge selection of games from multiple platforms.
พอที่จะเทียบ ชั้นในการเล่นเกมระดับ Full เอช ดี
We are confident to welcome your next favorite game.
แบบ หกสิบเฟรมนิ่ง ๆ ได้ เลยนะครับ ซึ่งเมื่อหันไปเทียบ กับคอมพิวเตอร์ที่
You want to know the price?
เป็นแบบโน้ตบุ๊ก
We are excited to announce that R O G Ally with a Ryzen Z one
หรือว่า gaming ที่มีราคาที่เริ่มต้นก็อยู่ใน
with five twelve gig of storage
ระดับสองหมื่น กลาง ๆมองมอง
will be coming soon to Best Buy for only five ninety-nine.
ไปมันก็มี ราคาที่ใกล้ เคียงกับ Asus R O G Ally ด้วยมันก็น่าจะ
It will ship
เป็นตัวเลือกที่มีความคุ้มค่า
in June. The R O G Ally with Ryzen Z one Extreme
มากที่สุดก็ว่าได้นะครับ
comes with five twelve gig of storage, will be available for six ninety-nine at Best Buy in June.
และเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับว่า Asus R O G Ally นั้น ดูๆไปมันก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ พกพา ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Windows ที่ทรงประสิทธิภาพ และมันก็น่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาที่ทรงประสิทธิภาพและเล็กที่สุดก็ว่าได้ ยิ่งถ้าหากมันใช้งานได้ดีกับการต่อจอมอนิเตอร์ข้างนอกด้วยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องใช้งานโน้ตบุ๊ก gaming คู่กาย หรือการเล็งหาโน้ตบุ๊ก gaming ตัวใหม่อีกต่อไปก็ได้เช่นกันนะครับ และสิ่งเหล่านี้แหละครับ ผมก็มองว่ามันคือจุดเด่น ที่อาจจะให้เพื่อนๆได้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อในเวลาอันใกล้ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ กับ Asus Rog Ally นะครับ แต่สิ่งต่างๆที่ผมพูดไปเหล่านี้ก็น่าจะต้องรอวันเปิดตัวที่วางจำหน่ายจริงๆนะครับ ก็คือช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเดือนหน้านี้นะครับ ว่ามันจะมีการใช้งานที่นอกเหนือจากการเล่นเกมเนี่ย มันให้ประสิทธิภาพที่ดีขนาดไหนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่จะซื้อเครื่อง Asus Rog Ally ตัวนี้ที่นอกเหนือจะมาเล่นเกม ก็ลองเสนอความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
And key mappings in one place with Armoury Crate.
สวัสดี ครับ
Powered by A M D Ryzen Z one Extreme processor, the R O G Ally puts the latest triple A games in the palm of